เออไพฑูรย์ครับ สมิทธิปรีชาวงษ์รุ่น หก นะครับผม ความทรงจำจริงๆของผมเนี่ยเออ ผมแบ่งเป็นสองส่วนนะ ส่วนหนึ่งในส่วนของอาจารย์ ในส่วนของอาจารย์เนี่ย คือผมมองว่าที่เนี่ย อาจารย์เนี่ยเป็นเป็นมิตร แล้วก็เป็นอะไรที่แบบเป็นครูซึ่งให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เยอะ เยอะแล้วก็เป็น มันไม่ใช่เป็นแค่ตัววิชาการ มันเป็นพื้นฐานของชีวิตที่เราเอาไปใช้ในการประกอบกิจการต่างๆได้เลยนะครับ ในส่วนของเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยผมว่าของเรานี่ มีอะไรที่แน่นแฟ้นกว่าที่อื่นเยอะ นะครับ อาจจะเป็นเพราะเนื่องจากของเราเนี่ยเล็กกระชับ ความสัมพันธ์ของพวกเราก็เลยแบบเฮฮาสนุกสนานอย่างเต็มที่เลยนะครับ เป็นอะไรที่จำได้จนถึงทุกวันนี้ พูดถึงตัวผมนะ เนื่องจากก็ผ่านมาหลายงาน ผมทำมาเยอะมาก ไม่ต่ำกว่าสิบได้ แต่ทุกงานเนี่ยที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงระดับตอนงานบริหารนะตอนนี้เนี่ย ใช้ หลักส่วนหนึ่งที่อาจารย์อาลีสอน จำจำได้เลยวิธีการที่แกสอนเนี่ย มันเป็นรูปภาพ แล้วแกก็ให้เราคิดที่จะทำ มันมันสอนให้เรามองในอีกมุมหนึ่งหรือมิติหนึ่ง เวลาเจอปัญหาหลายๆอย่างเนี่ย ก็มักจะใช้เนี่ยนึกถึงเรื่องนี้ รีคอร์มันขึ้นมาแล้วก็เฮ้ยอย่ามองในมุมเดียว มันมีมุมอีกมุมหนึ่งซึ่งเราไม่เคยรู้เลยว่ามันจะต้องมองมุมนั้น แต่อาจารย์ก็เคยสอนเราแล้ว แล้วมันช่วยให้เราเนี่ยนำไป <coughs> พลิกรูปแบบวิธีคิดของเรา แล้วก็แก้ปัญหาอะไรได้เยอะ
แค่เปลี่ยนมุมมองก็อาจจะเจอคำตอบของมัน
ใช่ใช่ใช่ อ่า